สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูเวลาที่เขามองมาที่คุณ สิ่งใดในตัวของคุณนะคะที่ทำให้เขารู้สึกอิจฉาตาร้อนวาบวาบวาบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ศัตรูหรือว่ากระสือนะคะ เรามาดูนะพลังงานของคุณที่โดดเด่น จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม มูนราศีมีนราศีกรกฎ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกรนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และศัตรูของคุณมีสี่ สิบแปด สิบห้า ยี่สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบแปด และยี่สิบหกนะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร เรามาดูกันว่า พลังงานของศัตรูนะคะ เขามีอะไรที่มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต่ำกว่าด้อยกว่าคุณนะคะ เขาคิดว่าเขามีอะไรที่ ต่ำกว่าและด้อยกว่าคุณมาดูนะคะว่า พลังงานของศัตรู เป็นอย่างไร อะไรที่อยู่ในตัวของเขา เขาทำนะคะ หรือว่าเขารู้สึกว่าตัวเองต่ำกว่าด้อยกว่าคุณ The High Priestess พลังงานของศัตรูนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของคนที่มีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ ก็ทำตัวลึกลับแหละนะคะ น่าค้นหา แล้วก็ เหมือนกับเข้าถึงได้ยากนะ ศัตรูของคุณเนี่ย เป็นคนที่ เรียกได้ว่า มีการปกปิดเรื่องราวสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ หรือว่าพยายามจะหนีอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้ เขามักที่จะสัมผัสรับรู้ ถึงพลังงานของบุคคลรอบข้าง ที่คอยจับจ้องมองเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากิน นะ หรือว่าการคบค้าสมาคม นะ กับเพื่อนกับฝูงกับสังคมที่เขารู้จัก นะ ขนาดเพื่อนแล้วก็สังคมที่เขารู้จัก ยังมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่น่าคบเลยอะคุณ <laughs> ไอ้นั่นไปไหนอะ ดูสินะมีไพ่ห้าดาบกับ The Devil ออกมานะคะ เพื่อนๆสังคมนะคะของศัตรูของคุณเนี่ยยังสัมผัสรับรู้ได้เลยว่า พลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยเป็นคนที่นะมีเล่ห์เหลี่ยมมีลับลมคมในนะคะไม่เปิดเผย ปกปิดเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยไม่รู้แน่ชัด ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นอะไรเขามีปัญหาอะไรเวลาเขามีความทุกข์ใจความไม่สบายใจอะไรเนี่ยเขาไม่ชอบ ให้คนอื่นเข้าถึงตัวเขานะคะหรือว่าล้ำเส้นในชีวิตของเขาอ่ะเพื่อนๆสังคมคือแบบ คืออาจจะมีเรื่องราวที่พูดคุยกันได้ นะคะจะเป็นเรื่องงานก็ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็สังคมไม่ค่อยจะเข้าใกล้หรือว่ารับรู้ถึงพลังงานของศัตรูของคุณประมาณที่แบบเหมือนมีลับลมคมในไม่น่าไว้ใจคบไปก็เหมือนกับว่าเอ้ย จะถูกโกหกจะถูกหลอกลวงอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของผู้คนรอบข้างนะคะสัมผัสรับรู้ได้ถึงพลังงานของคุณว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมีลับลมคมในไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะเออมีเรื่องราวที่ปกปิดอะไรอยู่อ่ะมีเหมือนกับพลังงาน The Devil พลังงาน toxic พลังงานของคนที่ไม่จริงใจอ่ะนะคะเออตลบตะแลงกะล่อนปิ้นป้อนสตรอเบอรี่อะไรก็ว่าไปคือมันมีจริงๆก็เลยทำให้เหมือนกับว่า พลังงานของศัตรูแบบเนี้ย เพื่อนๆแล้วก็สังคมไม่กล้าเข้าใกล้เขาเลยหรือว่าตัวเขาเองอ่ะนะคะ อาจจะไปรับรู้ถึงพลังงานของ สังคมเพื่อนที่เขาคบก็ได้แล้วก็เลยทำให้เขาปลีกตัว ออกจากสังคมนะคะนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณเนาะคือเขาก็มีเซนส์แหละเขาก็สัมผัสรับรู้แหละนะคะว่า เพื่อนๆในสังคมที่เขารู้จักเนี่ยคบไม่ได้นะต้องระวังตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูแบบเนี้ยนะคะคนคนนี้คือเขาก็มีเซนส์หรือว่าเขาสัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ นะคะแล้วก็เขามีความทุกข์ทรมานใจ บางสิ่งบางอย่าง แล้วเขา อิจฉาอะไรในตัวของคุณ เขามีความรู้สึก อิจฉาหรือว่าไม่ชอบอะไรในตัวในตัวคุณหรือว่าในสิ่งที่คุณทำนะคะมาดูกัน ศัตรูของคุณก็มีเซนส์เหมือนกันเนาะ เหมือนมองออกนะคะเขาอิจฉาอะไร บางคนท่านศัตรูของ คุณก็อาจจะเป็นพ่อมดแม่มดนะคะหมอดูเหมือนกันด้วยก็ได้นะคะ เขาอิจฉาอะไรในตัวของคุณ The Lover คุณเป็นที่รัก ของผู้คนมากมาย คุณเป็นที่ชื่นชอบนะคะสนใจของผู้คน นะคะเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนคุณผ่านอะไรมาเยอะอะนะเห็นไหม พลังงานของคุณ The Judgment The High Priestess คุณเป็นคนที่เหมือนกับเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์นะคะที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็อดทน แล้วก็ฝ่าฟันปัญหามาได้ ชีวิตมีความสุขอะนะคะ คือเหมือนกับปัญหาอุปสรรคอะไรคุณผ่านมาหมดแล้ว แต่ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียง มีความโดดเด่น มีความเก่ง มีความกล้า มีความรู้ มีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะได้รับการยกย่อง นับหน้าถือตาจากผู้คน มีแต่คนรักคุณน่ะ มีแต่คนเข้าหาคุณ มีแต่คนสนับสนุน เอ็นดูคุณ รักใคร่คุณ ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกแบบ น้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองไม่สามารถที่จะโดดเด่น นะ เป็นเหมือนคุณได้ประสบความสำเร็จเหมือนคุณได้นะคะ นี่แหละก็เลยทำให้เขารู้สึกไม่ชอบในตัวคุณนะคะ ก็จะเป็น ตัวของคุณอาจจะรายล้อมไปด้วยนะ เพื่อนๆสังคมที่ดีนะคะ คนที่รักคุณ คนที่เมตตาคุณ สิ่งที่ศัตรูไม่ชอบแล้วก็อิจฉาคุณเมื่อเขาส่องนะคะ เห็นชีวิตของคุณกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ สนุกสนานนะ มีเงินมีทองร่ำรวย นะคะ ดูเป็นเรียกว่าเศรษฐีนีเลยแหละ แล้วก็ยังเป็นคนจิตใจดีอีกนะคะ ใจบุญสุนทานอีก ชอบช่วยเหลือคนอื่นอีกนะคะ คือพลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยคืออยากได้ ในสิ่งที่คุณมีไง อ่า ทรัพย์สมบัติเงินทองนะ ข้าวของต่างๆ อยากมีเหมือนคุณนะคะ แต่ก็ขยันทำงานเหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่เคยได้ นะคะ แก้วแหวนเงินทองการแต่งเนื้อแต่งตัวโปรไฟล์ นะ ความสวยความหล่อความเลิศนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบ เหมือนทำอะไรดูเหมือนง่ายทุกอย่างเลยอะ่ะ เหมือนมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ พูดอะไรก็เป็นจริงไปหมด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด ก็เลยทำให้ศัตรูนะคะ เครียด อยากได้นะคะ อยากได้สร้อยแหวนเงินทองนะ เครื่องแต่งตัวเสื้อผ้านะคะ รูปร่างหน้าตา ความสวยความหล่อความเพอร์เฟกต์ของคุณนั่นแหละ และ ศัตรูนะคะ อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณเรื่องอะไร ความรู้ความสามารถที่มันโดดเด่นเฉพาะด้านของคุณ ก็ไม่รู้คุณไปร่ำเรียนไปศึกษาที่ไหนมานะ แต่รู้สึกว่าคุณเก่งนะคะ แล้วก็สามารถที่เอาตัวรอดได้ ขนาดเขาเป็นคนที่แบบเหมือนทำให้คุณนะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตกงานนะคะ กระทันหัน คุณก็ยังใช้ความสามารถของคุณนะคะ สร้างรายได้ สร้างชื่อเสียง สร้างความสำเร็จนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเหมือนเดิมนะคะ เออ ขนาดเหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานที่แบบทำงานประจำหรือว่าทำงานหลายอย่าง ก็ยังรวยอยู่ ก็ยังดูรวยอยู่นะจ๊ะ ส่วนตัวเขาเหรอ เออ ทำงานประจำทุกวันเนี่ยนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ยังกลายเป็นคนจนอยู่ดีนะคะ ลำบากมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุณอ่ะ คือแบบ คือรวย คือใช้เงินไม่รู้จักหมดเลยอ่ะนะคะ หรือว่าทำงานคือ เรียกว่าเป็นคนไม่จนตรอกเลยนะ แต่ตัวเขาเนี่ยทำงานทุกวันนะ ทำโอทีทุกวันก็คือ เหมือน ไม่เคยรวย ไม่เคยจะมีนะคะ และ สิ่งใดนะที่ทำให้ศัตรูอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ โอกาสนะคะ โชคลาภความสำเร็จ โอกาสที่คุณได้รับนะคะ ที่คุณสามารถที่จะนำความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย ไปแสดงออกนะคะ ให้ผู้คนได้เห็น หรือแม้กระทั่งนะคะ หัวหน้างาน หรือว่าสถานที่ทำงานที่คุณเหมือนกับว่าทำเนี่ยนะคะ ทุกๆคน ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณหมดเลย คุณช่างเป็นคนโชคดี อะไรเช่นนี้นะคะ ไปทำงานที่ไหนก็ประสบความสำเร็จ หัวหน้า หรือว่าผู้คนยกย่องสรรเสริญ แต่ส่วนตัวเขาเหรอนะคะ ทำความดีนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขามั่นใจในความรู้ความสามารถของเขา แต่เพื่อนๆสังคม นะคะ ที่เขาทำงานด้วยกลับ นะ ไม่ชื่นชอบในผลงานที่เขาทำ กลับมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อ่า ถ้าแบบว่าเขาได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้า นะคะ เพื่อนๆก็จะมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบประจบประแจงนะคะ ชอบเอาใจหัวหน้านะ ชอบเลียแข้งเลียขาหัวหน้าอะไรเงี้ย คือเหมือนถูกเพื่อนๆมองในแง่ลบตลอดเลยนะ นี่คือเป็นผลของกรรมที่เขาเคยกระทำไว้กับคุณไงนะ ที่เขาเคยอาจจะทำไม่ดีกับคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะ ชิงดีชิงเด่นกับคุณแย่งผลงานนะคะ อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณ นะ แต่เขาก็ไม่ยอมรับนะว่าเออเขาก็ไม่ได้เก่ง มากไปกว่าคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขากลับเป็นคนที่เหมือนหมั่นไส้คุณอะไม่ชอบคุณกลั่นแกล้งคุณนะคะ และ สิ่งที่ศัตรูอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณ เขาเห็นคุณอะคือแบบพยายามขยันอดทน ไม่เคยที่จะอยู่นิ่งเลย นะ ชอบหานั่นหานี่ทำอยู่เรื่อยเลย นะ ชอบเดินทางชอบแบบทำอะไรที่มันอิสระทำอะไรที่มันตามใจตัวเอง นะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งคือเป็นคนที่เหมือนกับรวยแล้ว ก็ยังไม่รู้จักหยุดอ่ะ ก็ยังขยัน ก็ยังเหมือนกับว่าทำงานอ่ะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ยังเหมือนกับว่าอาชีพ ที่คุณทำเนี่ยมันก็สร้างชื่อเสียงให้คุณด้วยนะเออบางทีนะคะคุณอาจจะมีทั้งงานประจำมีทั้งอาชีพเสริมนะคะเป็นคนหน้าตาสวยหล่อ perfect เป็นคนมีชื่อเสียงนะชอบร้องรำทำเพลงสนุกสนานนะคะคือมีในเรื่องของพรสวรรค์หรือว่าความโดดเด่นที่มันมีหลายอย่างอะนะคะคือทำอะไรได้หลายอย่าง ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวนะแล้วก็ยังนำไปสร้างรายได้อีกก็เลยทำให้ศัตรูของคุณเครียดโอ้ยจะเอาอะไรมาสู้คุณพรสวรรค์ก็ไม่มีพรแสวงก็ไม่อยากจะแสวงนะคะก็เป็นคนขี้เกียจเป็นคนที่แบบเหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจความรู้นะที่มันอยู่รอบๆตัว นะแต่มีพลังงานของความรู้สึกหมั่นไส้อิจฉาคนที่เขาเก่งคนที่เขาขยันนะคะนี่คือพลังงานของศัตรูเนาะก็เครียดแหละ นะเกิดมาเออขี้เหร่ก็อย่างเงี้ยนะเออ นะเกิดมาเสียงไม่เพราะ อ่าก็นะก็ต้องทำงานนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะถึงจะได้เงินถึงจะได้ค่าแรงมานะคะ ไม่สามารถที่จะนำตัวเองมา present ได้ เนาะก็เหนื่อยหน่อยนะนะศัตรูของคุณเนี่ยก็มีพลังงานของการที่แบบตรอมใจไงศัตรูของคุณนะเอาอะไรมาแข่งกับคุณล่ะนะความดีก็แข่งไม่ได้อีก นะมองว่าศัตรูเนี่ยเห็นว่าคุณอ่ะนอกจากจะเป็นคนขยัน เป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่อเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมแพ้ต่อการที่แบบเหมือนเขาอะพยายามที่จะขัดขวางคุณ เลื่อยขาเก้าอี้คุณแต่คุณก็ยังเป็นคนน้ำจิตน้ำใจดีนะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือนะชอบเหมือนกับว่ามีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นอ่ะคือทำงานก็เหนื่อยพอแล้วนะคะแล้วยังเจอศัตรูหมู่มารอีกเจอคนคิดไม่ดีเจอคนคิดริษยาอีกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือก็ยังอดทน ไม่ยอมแพ้ นะไม่ยอมเหนื่อยนะคะมีอะไรมีลูกเด็ดมีลูกไม้อะไรงัดออกมาใช้หมด แล้วคุณก็เลือกที่จะไม่สนใจพลังงานของศัตรูที่คิดแบบอยากจะทำร้ายคุณอะนะคะเพราะว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไงนะคุณคือเป็นคนที่เหมือนกับว่า สามารถที่จะเติมเต็มตัวเองมีความสุขได้คุณจะมีแค่ไหนไม่รู้แหละแต่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีอ่ะมันเป็นออร่านะคะมันเปล่งประกายออกมามันล้นเหลือไงนะคะมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบารมีนะความดีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องสิ่งใดเลยศัตรูสู้คุณไม่ได้หรอกนะคะเขาก็ต้องทำงานเหนื่อยไปแหละเขาไม่มีพรสวรรค์เขาไม่มีบุญญาบารมีสูงส่งเขาไม่มีโอกาสมีโชคลาภนะคะและเขาก็ไม่มีคนที่จะเมตตาเขานะคะ และสิ่งที่คุณทำศัตรูรู้สึกอิจฉาคุณ การที่ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะปกป้องตัวเอง ไม่ให้พลังงานหรือว่าคนที่คิดไม่ดีเข้ามาถึงตัวคุณเนี่ยโดยที่แบบคุณไปโฟกัส สนใจแต่สิ่งที่มันสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ ต่อเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยคือคุณไม่สนใจหรอกคำพูด คุณไม่สนใจหรอกคำคอรหานินทานะคำใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการกระทำ ของศัตรูของคุณ คุณเชื่อว่า ตัวของคุณเป็นคนดีเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่มีความเพียรพยายามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเหมือนกับว่า มันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ถึงเป้าหมายได้ส่วนคนที่คิดร้ายกับคุณเหรอมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาคนคนนั้นเองเขาคิดไม่ดีกับเรานะสิ่งไม่ดีก็สะท้อนย้อนกลับไปหาเขาเขาใส่ร้ายเราเขาทำให้เรานะคะเอ่อเรียกว่าเหมือนกับมีความทุกข์ใจเดี๋ยวเขาก็จะทุกข์ใจจากการกระทำคำพูดของเขาเอง นี่คือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่าคุณพยายามแล้ว คุณพยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะไม่เหมือนกับต่อความยาวสาวความยืดกับศัตรูของคุณแล้วนะคะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับความยุติธรรม นะคะศัตรูเคยทำร้ายคุณ ศัตรูเคยกลั่นแกล้งคุณสารพัดอย่างนะคะศัตรูเคยทำให้คุณเหมือนกับว่า ล่าช้าในการที่จะประสบความสำเร็จท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งที่ศัตรูได้รับ มันเหมือนกับเป็นในเรื่องของ วิบากกรรม นะคะการกระทำที่เขาเคยทำไว้ในอดีตอ่ะ มันกลับไปหาเขาหมดเลยสิบดาบเนี่ยเจ็บปวดแสนจะทรมานแม้เขาจะพยายามที่จะ เอ่อ หนีหรือว่าพยายามที่จะหาคนช่วยเหลือหรือว่าพยายามกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นกรรมที่เขาเคยทำไว้ได้นี่คือสิ่งที่ศัตรูของคุณนะคะจะต้องเจอ แล้วเขาก็เหมือนกับได้แต่มองคุณอยู่นะที่ไกลๆอะว่าตัวของคุณเนี่ยเออสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแล้วแหละนะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเอ่อตัวของคุณได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาเยอะแยะมากมาย ความร่ำรวยนะคะจึงเกิดขึ้นกับคุณและความดีสิ่งที่คุณทำมันก็เลยคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณไงล่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยที่จะสอดส่องชี้แนะช่องทางแนวทางให้กับคุณได้ไปพบโอกาสดีๆได้เจอสิ่งดีๆได้เจอผู้คนที่สนับสนุนช่วยเหลือคุณนะนี่คือสิ่งที่ศัตรูรู้สึกว่าคุณอ่ะคือทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือ ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะส่วนเขาเนี่ยมีแต่คนขัดขวางเหมือนกันหรือว่ามีแต่อุปสรรคเหมือนกันนะคะก็นี่แหละสิ่งที่ศัตรูเขามองนะก็เลยอิจฉาคุณไงยิ่งนำเหมือนกับว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จร่ำรวยนะยิ่งทำให้เขารู้สึกอิจฉาคุณนะเฝ้ามองแต่คุณแล้วก็คิดหาวิธีที่จะเล่นงานคุณอยู่นั่นแหละนะคะก็หมกมุ่นก็มาเสียเวลาอยู่กับการที่แบบจับจ้องดูชีวิตของคุณนะคะก็ปล่อยเขาไปนะคะเราก็ไปเดินสู่เป้าหมายของเราฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ